สวัสดีค่ะ
สวัสดี พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/8โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ จะมารายงานเรื่อง 5 แหล่งมรดกโลกที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ มีสมาชิกดังนี้
ผมนายวัชรพงษ์ม่วงแก้วเลขที่ 17 ครับ
เด็กหญิงอภิชา หนันอ้าย เลขที่ 49 ค่ะ
เด็กหญิง Supanun ป้องพันธ์เลขที่ 46 ค่ะ
เด็กหญิงฐานันท์ รามชนะ เลขที่ 36 ค่ะ
และเด็กหญิงกฤตยา ศาลางามเลขที่ 28 ค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชร ได้รับการประกาศขึ้นเป็นมรดกโลกภายใต้ชื่อเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร จากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 15 เมื่อพุทธศักราช 2534 ค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศตะวันออก 12 กิโลเมตร อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มีระยะห่างจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยไปทางทิศเหนือ 60 กิโลเมตร อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ตั้งอยู่อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร มีระยะห่างจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยไปทางทิศใต้ประมาณ 70 กิโลเมตร
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญในพุทธศักราช 2534 ตั้งอยู่เกาะเมือง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตัวเกาะเมืองเป็นศูนย์กลางของกรุงศรีอยุธยาในอดีต ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยแม่น้ำสำคัญสามสายคือ แม่น้ำลพบุรีด้านทิศเหนือ แม่น้ำป่าสักด้านทิศตะวันออก และแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศตะวันตกและทิศใต้ เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าที่มีความสำคัญของภูมิภาคเอเชียและของโลก
แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก จากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 16 เมื่อปีพุทธศักราช 2535 แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี อยู่ห่างจากตัวจังหวัดไปประมาณ 60 กิโลเมตร แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่ทำให้รับรู้ถึงการดำรงชีวิตในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปกว่า 4,300 ปี โดยเฉพาะด้านความรู้ความสามารถ อันเป็นเครื่องมือที่ทำให้มนุษย์เหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และได้ครอบคลุมถึงแหล่งโบราณคดีในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกกว่า100แห่ง เป็นพื้นที่ที่มีมนุษย์อาศัยอยู่มาหนาแน่นตั้งแต่หลายพันปีแล้ว
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งได้รับประกาศเป็นมรดกโลกในปีพุทธศักราช 2534 เป็นสถานที่ธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับเป็นมรดกโลก ได้รับการยกย่องให้เป็นสถานที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย อยู่ในเขตจังหวัดอุทัยธานี ตราด กาญจนบุรี นับเป็นสถานที่กว้างใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกภายใต้ชื่อผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ จากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 29 ในปีพุทธศักราช 2548 ประกอบด้วยพื้นที่คุ้มครอง หรือพื้นที่อนุรักษ์สภาพธรรมชาติจำนวน 5 แห่ง ได้แก่ 1. อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ 2. อุทยานแห่งชาติทับลาน 3. อุทยานแห่งชาติปางสีดา 4. อุทยานแห่งชาติตาพระยา และ 5. เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ มีเนื้อที่ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของจังหวัดสระบุรี นครนายก นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว และบุรีรัมย์ โดยเฉพาะด้านตะวันออกมีอาณาเขตติดต่อกับผืนป่าบันทายชมอ ซึ่งเป็นพื้นที่คุ้มครองภูมิทัศน์ของราชอาณาจักรกัมพูชา